สวัสดีครับพี่น้องอ๋อยังนั่นเองโอ้ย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 เกิดยักษ์โอ้ยโอ้
เกือบรู้แล้ว อ่าป๋ารีบวิ่งมาหอมเลยนะ
ลูกรักนะ
อ่า
ไอ้นาด
ลูกรักรักมารัก
อีหลีวะน่ะ
ตกใจได้นี่โอ้ยยังวะตกใจตกใจ
แต่แนวเบิ่งยามมื้อเช้า
นั่นนั่นเอาอีกแล้ว
กินกล้วยก็
ถือใส่ตลอดเนาะ
เออ มือละคลิป
เออ
มือละสองคลิปพุ่นได้นี่ใจพ่อทายให้
ผมค่ะ
เออ
ฟาดนอนจนมันไม่เสียง
อันนี้แต่ละมือแต่ละมือไม่เห็นไทยเลยนี่มือนี้ต้องไทยเป็นหยังพูนรถอยู่ในหลืบ ออกมาได้ รอคิวรอคิว
โอ้ย ขั้นบ่เก่งใจหมูยกออกเลยนี่
มา
ญาติเขาเงิดก็เลยแบบโอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็ไว้นั่นก่อน
รอคิวกันเท่าตอนนั้น
แม่นแม่น
หอมเพราะว่าสั่นแหมหอมข่อย
น่ะก็แล้วแต่แห้งเดาก็บ่มีอยู่สิมันยกรถขึ้น
อันนี้รถ
ว่าสั่น
เห็นบ่เป็นหยังเป็นหยังคือบอกรถคันสีขาว
ปกติ เขาให้ เอาขึ้นไปแล้วเก้าบาท
ปกติสามมือนี่
หอมข่อยจะสามเทือก
นอนดึกไง
อืม
มือนี้นอนตั้งแต่เว้นเลย เที่ยงคืนมานอน
เอา
เมื่อยเพิ่นเมื่อย
แล้ว
ไม่เหรอ
เพิ่นตากแดดหลายเพิ่นเมื่อย <laughs> เพิ่นไปถ่ายคลิปช่วงบ่ายสองบ่ายสามกลางวัน
เออ
หมดแล้ว
เสียงหายอีกพอดี
เอ้ยประมาณแหละครับ เอา
แม่ให้เกียรติเงินแปดร้อยเก้าสิบล้านเนี่ย
มันง่วมลงจริงๆไหม
นั่นน่ะดึงออกมาลูกเดี๋ยวเขาไปรู้เขาซื้อไหมดึงออกมาลูก
อันใดอันสติกเกอร์มันน่ะ
เออ ดึงออกมา ดึงออกมา
เขาอะไรเขาเลียว
ไม่ได้แตกแค่ตามึงนั่น มาไปไป
สอนเก่ง
ถอยออกไปให้ที่แตกมัน
เอา
นี่ยังหนึ่ง
เออ
คือได้โทรหากัน
วัดหลวงกูยานแต่มันน่ะล่ะ
โอ๊ยไม่ใช่เก๋าแหม่
จะ
ถือว่ายันเขามาเสียว่าซื้อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จักหมาปาด
จงไปจงไปพ่อมาดิ
อันนี้ตีราคาไปเลยว่าขายต่อหกร้อยเก้าสิบซื้อมาเก้าร้อยเก้าสิบแต่ว่าตอนนี้ราคามันลงแล้ว ตอนเขาตามหาหลายๆกูบ่ขายต้นน้ำหนา
เคยเห็นตอนซักไหมมีป้ายน่ะยกป้ายขึ้นแล้วก็ซักแต่เสื้อ
เลือดออกบ่นี่
เออ
นี่ไง
ซื้อมามาเสียไปเถอะใส่ใส่บ่ทันแต่เขาตามหาหลายๆบ่เห็น
เอาให้เพิ่นอธิบายครับเฮาก็เป็นผู้ฟังที่ดี
แต่ว่าเขียนมาแล้วว่าสิขายหกร้อยเก้า
ให้เพิ่นอธิบาย เอาเว้าเว้าเว้าลาเว้าเล่า
ก็สิว่าอีหยัง
เอา
อุ้งอิงมันมาแม่
อุ้ยผู้ใดนั่น
เขาเห็นแล้วล่ะว่าเขาใส่แบบมันออกมา
เอาเครียดเป็นตาย้าน เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออ
มาหน่อย
อะไรนะ
ไหน ไหน
กำลังจะออกไป
มันบ่อยป่าบายนะ
ทุกคนเรารักกันดี
ทำไมขนมันคือยาวเถอะ
อุ้ยหอมกล้วยมาก
เบื้องหลังล่ะ
โอ้
สาวกำลังเจอกันเจอเด็ก
เข้ามารักกันแล้ว
สาวๆเล่นกับเด็กอยู่ แล้วอย่าจับ
เดี๋ยว
อ้าวทำไม
บักอันนี้คือตะลิตก
ไม่ใช่เกาแม่มึงจะคว้าไม่ญี่ปุ่นเรียกตัดน้ำแห้งๆน้ำลูก
เดี๋ยวคือเห็นบาปมาแล้วโอ้จีบแล้วก็ดีไปเลยว่าโอ้แก้วแก้วตัวนี้ตัวเนาะจะคว้างรถไหมจะคว้างรถก็เห็นแบบนี้
แม่
ไม่ได้สนใจเลย
ลูกมันยาเกาแต่ว่าหนาคือตอนน้ำแห้งๆเออ
ปาร์คต้นน้ำ
อย่ามาว่าลูกฉัน
เออ
แฟนหล่อนเหรอ
แฝดแฝดแฝดลูกสาวลูกสาว
ไหนนะเอาใจไหนสิ
เป็นหยังคือ
เอาเมนูหน้าสิ
ไหนเนี่ย ไหนดูสิเดี๋ยวก่อน
กันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เหมือนตอน <laughs> ไม่ปัง
เดี๋ยว หล่อนต้องเอาผมลงมา
น้ำมาสัว
เออ เอาเฮ็ดไป
มันอยู่กับไผมันก็คือผู้นั้น
เออ
อ้าว
มันเหมือนหล่อนที่สุด มันเหมือนหล่อน
แม่ไม่ไอ้ตั้งไม่ได้เสือสีนี่แห้งคือ
เราอย่าไปกลัวคนอื่น
เออเออ
เด้อ
มันเหมือนหล่อนคนเดียวแหละ
เออ
ชื่อหยังนี่ชื่อหยังนี่
ยังไม่มีชื่อเลย
ทำไมไม่ตั้งชื่อล่ะ
อันนี้ อันนี้ต้นน้ำนี่ก็ต้นกล้าเลยต้นกล้า
เออ น้องตัวอะไร
โอ๊ยทำไมทำไมน้องต้นกล้าหัวโหลกจังลูก
วิ
หัวโหลกมากเลยต้นน้ำหาวิธีดีให้น้องใส่หน่อย
เต้นหนาซื้อเวอยู่แหม
บ่ แทนที่มันสิเอาไว้อันหมองบอนดีๆหน่อยดิเขาเอามาค้างไว้นี่ไหม
ไม่ไงกาเจ้าคือ เจ้าก็มาตกใจเบิดยาย เออไว้ตก
ไปดีเด้อลูกเด้อ
ไว้แม่
เฮ้ย
อยากได้ยังก็มาความฝันแม่เอาเด้อ
โอ้ยแม่อยังมาเขาฟันลูกลายเด้อลูกยาย
มาสิทานไปให้ดอกเด้อ
เนาะ
เออ วิทยาลัยกันทราลมนะ
ไกลบ่ไกลบ่ในฐานะที่จับ GPS แล้ว
บอกไก่
จับจับหรือยังบ่ไก่เขาไว้รุ่นแปดสิบวัด
ลอยกว่า
มาแข่งกันบ่ครับ แข่งกันบ่ไปที่ฮอดซ่ากว่ากัน
มามาหอดวะ
ฮะ
แข่งกันบ่แข่งกันบ่ไป
คอยฮอดสากก็โฆษณา
เพราะว่าคอยจอดสามสิบ
ฝึกเมื่อเมื่อวานขี่รถซ่าซะแปดสิบแต่ไหนมาฮอดพี่กวนโมนี่ไม่เอา จนงงไอ้หยังวะ
อย่าเขียนพ่อแล้ว
เออขนาดว่าพอกันเชลออกมาก่อนเนาะเรามาเราขับเร็วเดี๋ยวปกติเรามาหอดกันห้อง
เอาจริง เขามาฮอดกวนโมไหมเขามาจอดทะเลผู้เดียวนี่ไหม
ไม่จอดปั๊มหรือเปล่า
อีคำแก้วบ่ได้เป็นงูค่ะคอย
จอดปั๊มพร้อมแวะกินข้าวพร้อม
ผิวแท้ค่ะ ผิวแท้แท้
เขาก็พอกเด็ดแต่ฉันคือบ่ได้
อุ้ย
อุ้ยงามบ่ถึงเวที
งาม
งามบ่มานะงามบ่
งาม งาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปออกแล้วมานะ
ไปไปเพิ่นจะออกแล้วเพิ่น
ออกแล้ว
เอาเอาได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
ฮะ
ไปถอยออกมาก่อนถอยออกมา
ลง
บ้าตัว
จักว่าบ่พร้าวแล้วมึงเสียงแล้วไง
บอสว่าคนบ่ผ่าบันไดแหม
เอาผมพอไปไหนกันสิยกออกนอกรถนี่
หามุมไปพอข่อยก่อนเนี่ยมา
เออ
แปลกเด้
เออสำคัญ
มามาอยู่นำหมอลำแต่ว่าบ่มีเสียงหมายความว่าจังไดนี่
เออห้องเพลงทุกคืนเนาะ
มือพร้อมได้เสียงมือพร้อม
ห้องเพลง
โอ
เขาลองเพลงไหนแล้วก็ล้องเพลงกันน้ำน้อยอยังเรียกรถ
ขึ้นฉากขึ้นฉากได้ดิขึ้นแนมหาคือบ่พอซะได้ขึ้นฉากได้นี่
เออ เอาก็ยังมาเห็น
เอา
เอาติโอ้ขอขอโทษได้หลายกัน
ยังก่อนน้องใหม่ไต่ดาวเนี่ย
โอ้โมมือนี่นะบอก
โอ้มือหนามือขึ้นสีมังนะมือขึ้นสีมังทำไมแต่เราโอ้
เออ
น้องไม่ใจได้จะได้มาเกาที่พอ
แต่เราแต่เรา
น้องใหม่ไต่ดาว
ยืนขางผู้ใดจะได้ ยืนขางผู้ใดจะได้แนมหาอยู่ระเบิด
ห้องเพลงก่อนมันน่ะนิดนึง้
โอ โห
มันอะ
กอดจังที
มันน่ะ มันน่ะห้องตามพอ
โอ้
ไปตัวบัดเนี่ย
เออ ไปไปเอาถือให้นะ
นักร้องดาวลุงผุงชน
ถอยดีๆเด้อพี่เด้อ
ตัวเฮาก็ได้
ไปเฮาแปดแปดกิโลเออแม่น
บ่แมนถอยดีเด้ออย่าเข่าค้างรถหกล้อเด้อหัน
อย่าเข้าขังโลกหลอดแล้วบัดตี
อ๋ออีนี้มันชิดอี
มันสิออกได้บ่มันชี้แทงโพดนั่นแหม่อาย
หักขวาหน่อยนึงเด้อ
มามารุ่นน้ำมารุ่นน้ำเดี๋ยวนี้สิออกได้บ่พ่อว่าไงล่ะแน่ล่ะยันออกบ่ได้อะให้เพ่ให้พ่อบี้แล้วออกก่อน
ไปล้างไอ้ตัวที่เราล้างเองน่ะ
ไม่หรอกหัว
ใช่ใช่
มันยายเกาจะบ่ต้องขึ้นฮอดต้นน้ำดอกเริ่มหนาคือต้นน้ำแห้ง
ล้าน ไม่มันหัวล้านด้วยน่ะ
จังแม่งน่ะ
ๆเออเบิ่ง
แม่ง ล้างออกเยอะมากล้างออกยากมากเลยแม่ง
บุรพาวาสมิงภาสิงงับเงี้ย
มันคือจังโตหยังวะเอเลี่ยนบ่คันว่าเอเลี่ยนก็บ่แม่นหนาจังซี่แหม
เลยบอกเลย
เหมือนตัว กบเขียวตัวนิกกี้ที่มัน
ตัวแคบ
อ๋อไอตัวไอเต้น
มันไม่ใช่กบเขียวนะหนูมองยังไงมันก็เป็นขี้ตะปาดน่ะ
เออ
ก็เขียนอีคิกแนมกันดิแบบ
แต่ดีต้นน้ำ
ฮะ
ฮะ
แต่ดีต้นน้ำ
เรียกมาก็น้ำเขาบอกแฝดหนูลูก
เออ มองมันมันคือเขียนตะปาดมันคือเขียนอีคิกแม่ไอ้นี่แม่
มาเฮาก็ได้ พี่มานะพี่มานะ
เขียนอีคิกคักๆต้นน้ำเขียนอีคิกคักๆฉันว่า เขียนอีคิกยังไงฉันก็มาเขียนอีคิก
มึงไม่มึงไม่ไปที่
เอา ใส่ผมถอยอีหลีใส่ผมเป็นตะเบิงกว่าอีก
ใส่อะไรก็น่ากลัวนะเธออะ
เออ
เออ
มอส
โอ้ยมันหัวหลอคักเธอสดิ
ถ้าเก่าเธอเธอจะไม่คิดถึงเพื่อนเหรอ
นี่หันเสามันก็บอกเป็นตะเบิง
อะไร
ฮะ
มันยายเกาจะคิดหอนหอยในเด้อยาย
ถ้าเก่าเธอไม่คิดถึงเพื่อนเหรอ
มันยายเกาจะคืนหอนหอยในเด้อ
มาเล่นน้ำอยู่นะ
คือข่อยข่อยบ่มีเจ้าของก็เหงาอยู่เด้เพราะบ่มีแม่มากวนนะปกติสิร้องเพลงนี้ให้ฟังแน่สินะคะมันยายแก้มขอเต้น
เธอจะไม่ เธอจะไม่เห็นความประสาทแดกนะ เห็นไหมดูหนังไปแล้ว
ฉันมาเธอร้องเพลงกันนั่น
เพลงหยัง
อหย่างกับสัตว์สาวสาวสารคามใจซื่ออหย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ
สาวสีสะเกต
รักขาดพระธาตุนาดุล
เออ
เขามันต้องสาวสีสะเกต
ลอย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 ไปฮือ
อีนางแม่สัว เอามาก็ต้องใส่จริตตัว แต่ว่าวันนี้ใส่บ่ได้เสียงฉันหายขาดกลางคันแม่ตัวน้ำสูตรเข้มดีเลยว่าซั่นนะแล้วจะได้มาว่าซั่นจังซั่นนะสูตรเข้มดีเลยเนี่ยมาหายใส่อีน้ำมันอยู่คือสิหัวรอฉันว่าซั่นดอกบ่ได้ขึ้นแน่เนาะ
ไปเลยพ่อกัน
บ่ได้ขึ้น
อีหยังคือสิ
บ่ได้ขึ้นไฟลายแม่นบ่
อ๋อ
เธอขึ้นดาวลุง
เราดู
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คือเสียนคือสิทะลุยอดสามแสนพุ่นเนาะมื้อนี้เดือนนี้เนาะ
อุ้ยฉันถ่ายฉันเรียกยอดเรียกยอดกลับมาคืนเพราะว่าฉันบ่ได้ถ่ายโดน ปกติมันตั้งแต่เฮ็ด YouTube มานี่มักแหมมักการเว้ามักการถ่ายแหมมันม่วนบ๊ายบาย ไม่มีมือหวัดดีบ๊ายบายอย่าเกาจะอย่าลืมคิดฮอดนะยายอย่าเกาจะอย่าลืมคิดฮอดนะเอาติ้
โอ ย
เอากับต้องมีโศกมีเสาแน่ละ
ต้นน้ำคือหัวหล่นถึงเปิดเปิดเปิด
ตอนน้ำตอนน้ำอย่าลืมคิดถึงฉันนะ
คือค่ะ
เจ้าได้นั่น
ป๊าด
แม่นบ่เอ้ยปอมแปม
เออ
ทำไมมันหัวลุกหัวหล่อนได้
คือจังเจ้ายามเสาเลย
คือมึงเหรอ
เขียนอีคิกเขียนอีคิกเอ้ยเขียนอีคิก
แต่ว่ามื้อนี้เจ้าน่าจะดูดีขึ้นแล้วเด้
เออมาแล้ว เอาพี่น้องคะขออนุญาตเดินทางต่อค่ะ
ดีจังไหนเนาะ
จะได้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันซีสเกตนะคะ